สวัสดีครับ ได้มาแล้วครับ กับหนึ่งในอุปกรณ์เสริมสำคัญสำหรับ Meta Quest สาม นั่นคือสายรัดศีรษะคุณภาพดี ที่ได้รับความนิยมจากผู้ใช้ไปทั่วโลกกับ BoboVR รุ่นใหม่ล่าสุด Bobo VR M 3 Pro ที่ทำให้การสวมใส่ Quest สาม ทำได้สบายศีรษะยิ่งขึ้น สวมได้แน่นกระชับยิ่งกว่าเดิม ที่สำคัญมาพร้อมกับแบตเตอรี่เสริมทำให้การเล่นเกม วี อาร์ สาม มิติ ใช้งานแอปต่างๆ ทำได้ต่อเนื่องยิ่งขึ้น เราไปดูที่ตัวกล่องกันเลยครับ ตัวกล่องออกแบบมาในโทนสีขาวตามสไตล์ BoboVR ตัวกล่องมีขนาดกระทัดรัด ด้านหน้ามีรูปตัวอุปกรณ์ พร้อมชื่อรุ่น สำหรับด้านหลังกล่องจะบอกให้ทราบว่าภายในกล่องมีอะไรบ้าง เราไปแกะกล่องแล้วไปดูข้างในกันเลยครับ เมื่อเปิดฝากล่องขึ้นมาด้านในจะมีข้อมูลวิธีติดตั้ง BoboVR เข้ากับ Quest สาม พร้อมข้อมูลสเปคของตัวอุปกรณ์และสเปคของแบตเตอรี่ครับ ด้านในกล่องจะมีพลาสติกปกป้องตัวอุปกรณ์มาด้วย สำหรับตัว วี อาร์ Bobo M 3 Pro จะพับครึ่งมานะครับ เวลาใช้งานต้องกางออกมา ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ในตัวทำให้เราใช้งาน Quest สาม ได้นานขึ้น โดยมีสายชาร์จเตรียมมาให้ครบเลยครับ ด้านในจะมีแผ่นรองศีรษะด้านหลัง ซึ่งเราสามารถประกอบเข้าไปได้ง่ายๆ ด้านในยังมีซองพลาสติก ด้านในซองจะมีแถบรองศีรษะด้านหลังแบบลายรวงผึ้ง โดยเตรียมมาให้เราใช้งานสองเส้นครับ โดยแถบรองศีรษะนี้ช่วยเพิ่มความนุ่มสบาย เวลาที่เราสวมใส่ใช้งานเลือกใช้กันได้อย่างยืดหยุ่นเลยครับ และที่สำคัญพลาดไม่ได้นั่นคือแบตเตอรี่แบบไร้สายที่เก็บไว้ในกล่องแยกต่างหาก เมื่อเปิดกล่องออกมาด้านในโบโบได้เตรียมสายชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี มาให้เราใช้งานด้วยครับสำหรับใช้ในการชาร์จแบตเตอรี่โดยตรง โดยมีคู่มือแผ่นพับขนาดเล็กเตรียมมาให้ด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดต่างๆในการใช้งานกันครับ เมื่อเปิดดูด้านในของกล่องจะมีแบตเตอรี่แบบไร้สายสำหรับใช้งานร่วมกับ Bobo VR M 3 Pro เพื่อใช้ในการชาร์จแบตเตอรี่ให้กับ Quest สาม ทำให้เราเล่นเกม วี อาร์ ใช้งานแอปต่างๆได้นานยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดวิธีประกอบและการใช้งานกันครับ เราไปดูรายการอุปกรณ์ทั้งหมดภายในกล่องกันครับ เริ่มจากตัว Bobo VR M 3 Pro แบตเตอรี่แพ็ค บี ทู เอกสารแนะนำการใช้งาน สายชาร์จแบตเตอรี่แบบ ยู เอส บี ซี อุปกรณ์รองด้านหลังศีรษะ และอุปกรณ์รองศีรษะแบบรวงผึ้งถอดเปลี่ยนได้ครับ เราไปดูวิธีง่ายๆในการประกอบแผ่นรองศีรษะด้านหลังกันครับ เริ่มจากให้เพื่อนๆกาง Bobo VR M 3 Pro ที่พับครึ่งอยู่ให้กางออกมาแบบนี้ครับ โดยสามารถสังเกตตำแหน่งด้านบนได้ง่ายๆ ด้วยจุดรองศีรษะตรงนี้สองตำแหน่งนั่นเองครับ ให้จับด้านหลังแล้วดึงกางออกมาแบบนี้ง่ายๆเลยครับ เมื่อกางออกมาแล้วเราจะเห็นรูปทรงของ Bobo VR M 3 Pro ชัดเจนยิ่งขึ้น สำหรับแขนจับทั้งสองข้างตรงสีดำนี้ ซึ่งจะสวมเข้ากับ Quest สาม เราสามารถปรับตำแหน่งได้นะครับ ทำให้การใช้งานยืดหยุ่นและคล่องตัวยิ่งขึ้น เราไปดูวิธีประกอบชุดรองศีรษะกันเลยครับ โดยบริเวณด้านหลังจะมีพิมพ์ตัวอักษร L R บอกให้ทราบตำแหน่งในการประกอบ ซึ่งบนตัวอุปกรณ์รองศีรษะก็จะมีตัวอักษร L R พิมพ์ตำแหน่งให้ทราบด้วยครับ วิธีประกอบก็ง่ายมากครับ ด้วยการวางตำแหน่งซ้ายขวา L R ให้ตรงกัน จากนั้นดันจุกยางเข้าไปในช่องที่เตรียมไว้ กดจุกยางเข้าไปในช่องที่เตรียมไว้แล้วดันเข้าไป เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ สำหรับอีกข้างก็ทำเหมือนกัน ด้วยการดันจุกยางเข้าไปง่ายๆแบบนี้เลยครับ เมื่อดันเข้าไปแล้วแผ่นรองศีรษะนี้จะติดแน่นมาก ไม่ต้องห่วงว่าจะหลุดหรือจะหล่นง่ายๆเลยครับ เพียงเท่านี้การประกอบอุปกรณ์ในการรองศีรษะด้านหลังก็สำเร็จเรียบร้อยง่ายๆแบบนี้เลยครับ โดยตัวอุปกรณ์รองศีรษะด้านหลังนี้จะทำจากแผ่นยางและข้างในมีฟองน้ำเนื้อนิ่มนะครับ เวลาสวมใช้งานสบายศีรษะ และทำให้การสวมใส่กระชับยิ่งขึ้นด้วยครับ โดยอุปกรณ์รองศีรษะนี้สามารถขยับไปมาเพื่อเข้ากับสรีระ เข้ากับรูปทรงศีรษะของแต่ละคนได้อีกด้วยครับ สำหรับด้านหลังจะมีปุ่มหมุนที่สะดวกใช้มากๆ ให้เราปรับระยะห่างปรับระยะความยาวของ BoboVR M สาม Pro ให้พอดีกับศีรษะของแต่ละคนได้อย่างยืดหยุ่นเลยครับ ให้เราปรับความกระชับความสะดวกสบายในการสวมใส่ได้อย่างยืดหยุ่น คุณสมบัติต่างๆเหล่านี้ทำให้ BoboVR M สาม Pro ได้รับความนิยมได้รับเสียงตอบรับจากผู้ใช้ Quest สอง และ Quest สาม ไปทั่วโลกเลยครับ เราไปดูที่แต่ละส่วนของ Bobo VR M สาม Pro กันครับ สำหรับส่วนประกอบทั้งหมดจะเป็นพลาสติกคุณภาพดี น่าใช้ ขึ้นรูปมาดี งานสวย งานประกอบดีทุกจุดเลยครับ เราไปเริ่มกันที่ด้านบนที่ดีไซน์ออกมาทำให้ดูปุ๊บก็รู้ปั๊บเลยว่าเป็นของ BoboVR นั่นคือส่วนรองรับน้ำหนักด้านบนศีรษะทั้งสองข้างนั่นเองครับ เพื่อช่วยถ่ายเทน้ำหนักจากตัวแว่น Quest สาม ที่เราจะนำมาติดตั้งในภายหลัง ทำให้น้ำหนักไม่กดทับไปที่ใบหน้า จนทำให้การใช้งานไม่สะดวกสบายนั่นเองครับ โดยเมื่อมองจากด้านในจะมีเบาะรูปวงรีเนื้อนุ่ม พร้อมการรองรับศีรษะด้านบนเตรียมไว้ให้พร้อมเลยครับ เราไปดูกันต่อที่แผ่นสีดำด้านข้างทั้งสองด้านซ้ายและขวา ที่ต่อกับส่วนรับศีรษะด้านบน ตรงจุดนี้เป็นส่วนสำคัญมากๆครับ เพราะเป็นแขนที่เอาไว้ยึดกับแว่น วี อาร์ Meta Quest สาม นั่นเอง โดยแขนสีดำตรงนี้สามารถขยับปรับตำแหน่งได้นะครับ ด้านในจะมีกรอบสำหรับสอดเข้าไปยึดกับตัวแว่น Quest สาม ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูการประกอบและการใช้งานกันครับ ถัดมาคือส่วนของกรอบด้านหน้าที่จะแนบกับบริเวณหน้าผากของเรา เพื่อช่วยถ่ายเทและรับน้ำหนัก ด้านในจะมีเบาะฟองน้ำนุ่มๆที่สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ด้วย โดยเป็นเบาะรองในแนวยาวตลอดทั้งแนว ทำให้การสวมใส่ทำได้สบาย ใช้งานได้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานนั่นเองครับ สำหรับด้านหน้าจะมีแถบตีนตุ๊กแกสำหรับสอดเข้าไปในช่องด้านหน้าของ Quest สาม เพื่อเป็นตัวยึด BoboVR กับ Quest สาม และยังช่วยรักษาตำแหน่งระยะห่างระหว่างแผงรับศีรษะด้านหน้า กับส่วนรับใบหน้าช่องมองของ Quest สาม ด้วยครับ จากด้านหน้าเรามาดูตรงกลางกันบ้างครับ สามารถขยับปรับตำแหน่งได้ด้วยนะครับ หมุนขยับขึ้นลงได้ ให้เราปรับตำแหน่งเพื่อสวมใส่ได้สบายที่สุด จากด้านหน้าเราไปดูที่ส่วนรับน้ำหนักบริเวณด้านหลังศีรษะกันบ้าง ออกแบบมาให้โค้งมนขยับได้ ปรับเข้ากับรูปทรงศีรษะและการสวมใส่ของเราได้พอดี เพิ่มการประคองศีรษะด้านหลัง และยังช่วยให้การถ่ายเทน้ำหนักทำได้ดีขึ้นอีกด้วยครับ โดยมีให้เลือกใช้ทั้งแบบฟองน้ำหรือแผ่นยางรังผึ้ง ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีเปลี่ยนกันครับ ซึ่งเบาะรองน้ำหนักตรงนี้จะเป็นยางสังเคราะห์เนื้อนุ่มไม่ใช่ผ้านะครับ ทำให้มีจุดเด่นที่สามารถเช็ดทำความสะอาดได้นั่นเอง เวลาเล่นแล้วมีคราบเหงื่อมีคราบสิ่งสกปรก สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ทันที ยังไม่หมดครับ บริเวณด้านหลังนี้ยังมีปุ่มสำหรับหมุน เพื่อปรับระยะการรองรับศีรษะที่แตกต่างกันไปของผู้ใช้แต่ละคนได้อีกด้วย เพื่อนๆสามารถหมุนปรับระยะเพื่อให้สวมใส่ได้อย่างสบายตามใจต้องการ สะดวกคล่องตัวและยืดหยุ่นมากๆ เวลาใช้งานร่วมกันหลายๆคนก็สามารถหมุนปรับให้พอดีกับศีรษะของแต่ละคนได้ง่ายๆเลยครับ และที่สำคัญด้านหลังนี้ยังมีพอร์ตเชื่อมต่อแบตเตอรี่ ให้เราวางแบตเตอรี่ บี ทู ที่มาพร้อมกัน เพื่อใช้เป็นแบตเตอรี่สำรองชาร์จให้กับ Quest สาม ผ่านพอร์ตและสาย ยู เอส บี ซี ที่เตรียมไว้มาให้พร้อมเลยครับ ทำให้เราเล่นเกม วี อาร์ ใช้งานแอปต่างๆได้นานยิ่งขึ้น วิธีการใช้งานก็ง่ายมาก แค่เอาแบตเตอรี่มาวางติดเข้าไปผ่านระบบแม่เหล็กแบบนี้ ง่ายสุดๆเลยครับ โดยเมื่อเชื่อมต่อแล้วไฟสถานะการทำงานจะแสดงขึ้นมาให้ทราบ พร้อมจุด แอล อี ดี ด้านล่างบอกสถานะความจุแบตเตอรี่ โดยไฟแต่ละดวงคือสถานะแบตเตอรี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าไฟติดทั้งสี่ดวงแบบนี้คือไฟเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ สำหรับการติดแบตเตอรี่ด้านหลังนี้ยังช่วยปรับช่วยเพิ่มสมดุลน้ำหนักในการสวมใส่ระหว่างตัว Quest สาม ด้านหน้า กับแบตเตอรี่ให้น้ำหนักสมดุล เวลาสวมใส่ใช้งานน้ำหนักไม่กดทับบริเวณใบหน้าด้วยครับ ทำให้การสวมใส่ทำได้สบายศีรษะสุดๆ ดีกว่าสายรัดที่มาพร้อมกับ Quest สาม ในแบบที่เทียบกันไม่ได้เลยครับ ของ BoboVR ใช้ดีสบายสุดๆ เมื่อติดแบตเตอรี่เข้าไปในหน้าจอของ Quest สาม จะแสดงสถานะการชาร์จแบตเตอรี่แบบนี้ครับ ทำให้เราใช้งานไปและชาร์จแบตเตอรี่ไปพร้อมๆกันได้เลย เราไปดูที่ตัวแบตเตอรี่กันครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้จะเป็นรุ่น บี สอง ความจุ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์มีขนาดกำลังพอดี เหมือน power bank ขนาดเล็ก ด้านบนจะมีพอร์ต ยู เอส บี ซี สำหรับการชาร์จตัวแบตเตอรี่ ด้านหน้าจะมีปุ่มกด พร้อมไฟ แอล อี ดี รอบๆ แสดงสถานะเวลาใช้งานที่เราติดเข้ากับตัว Bobo VR M สาม Pro นั่นเองครับ เรายังสามารถกดปุ่มนี้เพื่อเช็คสถานะความจุปัจจุบันของแบตเตอรี่ได้ง่ายๆอีกด้วย เมื่อกดปุ่มนี้ไฟ แอล อี ดี บอกสถานะจะติดขึ้นมาบอกให้ทราบว่า ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ สำหรับด้านล่างจะเป็นพอร์ตในการเชื่อมต่อเพื่อจ่ายพลังงาน และจุดแม่เหล็กสำหรับยึดกับตัว Bobo VR M สาม Pro นั่นเองครับ สำหรับด้านหลังจะเป็นข้อมูลสเปคของแบตเตอรี่ เราไปดูวิธีง่ายๆในการเปลี่ยนชุดรองศีรษะด้านหลังกันครับ โดยทาง Bobo ได้เตรียมแผ่นยางโครงสร้างในชุดรังผึ้งมาให้เราสามารถสลับสับเปลี่ยนได้ด้วย วิธีการก็ง่ายๆ ตรงแผ่นรองศีรษะด้านหลังเพื่อนๆสามารถดึงฟองน้ำรองศีรษะออกมาได้เลยครับ เพราะตัวฟองน้ำกับฐานรองจะยึดติดกันด้วยตะเข็บตีนตุ๊กแก เราจึงสามารถใส่ถอดเปลี่ยนได้ง่ายๆเลยครับ ทำให้เราสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ง่ายๆอีกด้วย โดยบริเวณด้านล่างของฐานรองศีรษะ ด้านในจะติดด้วยสติกเกอร์ที่เป็นตะเข็บตีนตุ๊กแก เพื่อให้เราสามารถถอดประกอบได้ง่ายๆครับ เมื่อถอดแผ่นรองศีรษะที่เป็นฟองน้ำออกมาแล้ว เราก็สามารถนำแผ่นยางรองที่เป็นโครงสร้างแบบรังผึ้งมาวางแปะยึดติดเข้าไปได้เลยครับ เพราะตัวแผ่นยางรองแบบรังผึ้งนี้ ด้านหลังก็เป็นตะเข็บตีนตุ๊กแกเช่นกัน วางเข้าไปแล้วตรงไหนไม่ตรง ตรงไหนเบี้ยว ตรงไหนไม่พอดี ก็สามารถแกะออกมาเพื่อปรับตำแหน่งได้ง่ายๆเลยครับ อยากสลับสับเปลี่ยนทดลองใช้งานแบบไหน แบบไหนใช้งานแล้วสบายศีรษะมากกว่ากัน สามารถแกะสลับสับเปลี่ยนได้ตามความต้องการในการใช้งานของเราได้ง่ายๆเลยครับ เมื่อติดเข้าไปแล้วตรงไหนไม่ตรง ตรงไหนไม่พอดี ด้วยการยึดติดด้วยตะเข็บตีนตุ๊กแก เราจึงสามารถแกะออกมาแล้วติดใหม่ได้ทุกเวลาที่ต้องการเลยครับ สามารถปรับตำแหน่งปรับมุมขยับให้เข้าที่ เลื่อนตำแหน่งของฟองน้ำหรือแผ่นยางให้วางประกบกันได้พอดี นี่เป็นการออกแบบที่ไม่เพียงทำให้การใช้งานทำได้อย่างยืดหยุ่นมากขึ้น แต่ยังทำให้เราสามารถสลับเลือกใช้ได้ง่ายๆอีกด้วยครับ เพื่อนๆที่ใช้งาน Bobo VR M สาม Pro แล้ว ชอบการรองศีรษะด้านหลังแบบฟองน้ำหรือแผ่นยางแบบโครงสร้างรังผึ้งกันครับ ใครชอบแบบไหนมากกว่า คอมเมนต์มาเล่ามาคุยให้ฟังกันได้นะครับ สำหรับของผมจากที่ทดสอบมาแบบฟองน้ำก็รู้สึกว่าแน่นกระชับดี สบายศีรษะด้านหลัง สำหรับแผ่นยางแบบรังผึ้งก็ให้ความรู้สึกกระชับ ติดแน่นศีรษะได้ดี หลังจากที่ดูรายละเอียดต่างๆกันเรียบร้อยแล้ว เราไปประกอบตัว Bobo VR M สาม Pro กับ Quest สาม กันเลยครับ สำหรับขั้นตอนวิธีการใส่ไม่มีอะไรซับซ้อนทำได้ง่ายมากๆ เริ่มจากถอดสายเดิมที่มากับตัว Quest สาม ออกก่อนครับ วิธีการก็ง่ายๆ ด้วยการจับที่ยึดด้านข้างทั้งสองด้านแล้วดันออก ก็สามารถถอดออกได้ง่ายๆแบบนี้ จากนั้นก็ถอดสายด้านหน้าออก เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ และเพื่อให้การใส่ Bobo VR M สาม Pro ทำได้ง่ายยิ่งขึ้น เพื่อนๆสามารถดึงกรอบรองรับบริเวณใบหน้าของ Quest สาม ออกได้ด้วยนะครับ ออกแรงกดบริเวณด้านล่างเล็กน้อยแล้วดึงออกมาได้เลยครับ การดึงกรอบออกมายังช่วยให้เราใส่สายรัดบริเวณด้านหน้าได้สะดวกและง่ายยิ่งขึ้น เพราะช่องตรงนี้ค่อนข้างเล็กครับ เมื่อเตรียม Quest สาม พร้อมแล้ว ขั้นตอนการติดตั้งก็ง่ายมากครับ ด้วยการดันแขนสีดำทั้งสองข้างของ Bobo VR ซึ่งมีแกนยึดข้างในอยู่แล้ว สวมเข้าไปที่แขนด้านซ้ายและขวาของ Meta Quest สาม ค่อยๆดันเข้าไป ซึ่งจะมีความแน่นกระชับพอสมควร นี่เป็นข้อดีที่ทำให้การประกอบติดแน่น ไม่หลวมไม่หลุดง่ายๆ เวลาเล่นจะได้ออกแอคชั่น ออกอาการ ขยับซ้ายขวาขึ้นลงได้อย่างมั่นใจว่า Quest สาม ไม่หลุดแน่ๆครับ โดยระยะการใส่เข้าไปนี้ เพื่อนๆสามารถปรับได้เลื่อนเข้าออกได้ เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานพอดีกับรูปทรงใบหน้าและศีรษะของแต่ละคนได้ครับ ถ้ารู้สึกว่าใส่แล้ว บริเวณรองรับหน้าผากด้านบนไม่แตะไม่สัมผัสกับหน้าผากของเรา ก็ขยับเลื่อนเข้าไปได้ ปรับระยะให้พอดีกับศีรษะของเราได้อย่างยืดหยุ่นที่สุดเลยครับ จากที่ทดสอบการใช้งานทดสอบการเล่นเกมที่มีการเคลื่อนไหวเยอะๆ ต้องขยับขึ้นลงซ้ายขวา เช่น Beat Saber เกมชกมวย เช่น Creed Thrill of Fight หรือเกมที่ต้องขยับใบหน้าไปมา ทั้งซ้ายขวา มองขึ้นมองลงอย่าง Pistol Whip ความรู้สึกที่ได้จาก Bobo VR M สาม Pro ให้ความรู้สึกที่ใส่แล้วแน่นกระชับกับใบหน้า ที่สำคัญใส่แล้วสบายมากๆ การถ่ายเทน้ำหนักทำได้ดี ออกแบบมาได้ดี น้ำหนักไม่กดไปที่ใบหน้า ไม่รู้สึกอึดอัด ไม่รู้สึกว่ามีอะไรกดทับด้านบนศีรษะ ทำให้การเล่นทำได้อย่างต่อเนื่อง
In and out.
สบายทั้งใบหน้าและ ศีรษะ
Maybe you've got a bit more weight on that front foot.
เล่นเกมได้สนุกเล่นแอปได้เพลินๆ เล่นได้ต่อเนื่องนานๆ ไม่มีปัญหาเลยครับ
Good. Nice pull into the shoulder blade, by the way.
เรียก ว่า เล่นกันจนเหงื่อท่วมตัวได้ สบายๆ
Hook, hook, slip, slip.
ซึ่งในการใช้งานครั้งแรกๆ อาจจะต้องมีการปรับ มีการขยับตำแหน่งกันบ้างเป็นธรรมดานะครับ
A little Sugar Ray sequence here.
หลังจากนั้นสวมใส่ได้ สบายมากๆ
Not Sugar Ray Leonard,
นี่เป็นอุปกรณ์เสริมที่คุ้มค่าและน่าประทับใจมากๆเลยครับ
Sugar Ray Simple.
เพื่อนๆที่ใช้งาน
We're done.
Quest สามแนะนำเลย
Yep, we are warm and ready to go.
ครับ ทั้งใส่สบาย มีแบตเตอรี่ชาร์จ Quest สาม ในตัว ซึ่งจากที่ทดลองทดสอบใช้งานมาไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ นี่เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์เสริมที่ไม่ควรพลาดสำหรับ Quest สาม เลยครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูรายละเอียดในการสั่งซื้อได้จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ รวมถึงลิงก์ในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้ได้นะครับ ผมไม่ได้เป็นคนขายไม่ได้รู้จักกับทางร้านนะครับ ซื้อเองรีวิวเองครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ